สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนขุนยวมพิทยา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน มาจากกลุ่มนวัตกรรม เครื่องผลิตน้ำสะอาดด้วยกระบวนการกลั่นจากแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉัน นายกิติภพกรภูผาชน
ผม นายปริพัฒน์ วงศา
และดิฉัน นางสาวพลอยนิล กรนำโชคค่ะ
โครงงานนี้เริ่มต้นจากการมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของคนในชนบท โดยเฉพาะครัวเรือนที่ยังคงใช้น้ำจากบ่อบาดาลหรือแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งแม้ว่าจะสะดวกต่อการนำมาใช้ แต่ก็มีความเสี่ยงเพราะเราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าน้ำเหล่านี้สะอาดและปลอดภัยเพียงพอ หลายครอบครัวจึงเลือกวิธีการต้มน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรค แต่วิธีนี้ก็มีข้อจำกัดทั้งในแง่ความยุ่งยาก ความเสียเวลา และไม่สามารถกำจัดสิ่งปนเปื้อนทุกชนิดได้แน่นอน ปัญหานี้เองจึงเป็นแรงบันดาลใจให้เราออกแบบและสร้างเครื่องผลิตน้ำด้วยกระบวนการกลั่น โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ และระบบควบคุมอัตโนมัติ เพื่อช่วยให้ชาวบ้านได้มีน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย และสะดวกในการใช้งานมากขึ้น สำหรับวัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างเครื่องผลิตน้ำด้วยกระบวนการกลั่นจากแหล่งน้ำธรรมชาติ สอง เพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องผลิตน้ำด้วยกระบวนการกลั่นจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อการทำงานที่มีเป้าหมายแน่ชัด เราได้กำหนดตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมไว้อย่างชัดเจน เพื่อที่จะศึกษาประสิทธิภาพของอุปกรณ์ทำความร้อนกับทำความเย็นในเครื่องผลิตน้ำด้วยกระบวนการกลั่นจากแหล่งน้ำธรรมชาติ และศึกษาประสิทธิผลของเครื่องผลิตน้ำด้วยการกลั่นจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
คณะผู้จัดทำได้มีการออกสำรวจปริมาณครัวเรือนที่บริโภคน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่เป้าหมาย พบว่าจากกลุ่มตัวอย่าง แปดสิบสาม ครัวเรือน มีครัวเรือนที่ยังคงบริโภคน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติถึง สามสิบสาม ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดแปด และยังมีการค้นคว้าศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม เพื่อนำไปใช้เป็นฐานข้อมูลในการปฏิบัติงานต่อไป เราได้ศึกษาเรื่องแหล่งน้ำธรรมชาติ กระบวนการกลายเป็นไอ การควบแน่น และการกลั่น รวมทั้งคุณสมบัติของน้ำกลั่นว่ามีความบริสุทธิ์สูง ไม่ปลอดภัยในการบริโภค จำเป็นต้องเติมแร่ธาตุเล็กน้อย เพื่อให้เหมาะสมต่อการบริโภค นอกจากนี้ยังมีการศึกษาเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ควบคุม ซึ่งช่วยให้ระบบมีความทันสมัยและใช้งานง่าย ขั้นตอนการดำเนินงานการทดลองแบ่งออกเป็นสามช่วงสำคัญ ช่วงแรกคือการเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมด ทั้งในส่วนของระบบความร้อน ระบบความเย็น และระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ช่วงที่สองคือการออกแบบและประกอบเครื่องต้นแบบ โดยเชื่อมต่อวงจรทั้งหมดเข้าด้วยกัน และช่วงสุดท้ายคือ การทดสอบหาประสิทธิภาพของเครื่อง โดยเราทำการทดลองเปรียบเทียบหลายรอบ เพื่อหาค่าที่เหมาะสมที่สุดในการผลิตน้ำ
ผลการทดลองที่ได้พบว่าเครื่องสามารถทำงานได้จริง โดยระบบทำความร้อนสามารถเร่งการระเหยของน้ำได้ดี ขณะที่ระบบทำความเย็นและท่อสแตนเลสก็ช่วยให้ไอน้ำควบแน่นกลับมาเป็นน้ำสะอาดได้ในปริมาณที่ตรงตามที่ต้องการ น้ำที่ได้จากเครื่องมีลักษณะใส ไม่มีกลิ่น และหลังจากผ่านการเติมแร่ธาตุแล้วก็มีรสชาติใกล้เคียงกับน้ำดื่มทั่วไป ปริมาณน้ำที่ผลิตได้ต่อรอบการทำงาน แม้ว่าจะไม่มากพอสำหรับการใช้งานในระดับชุมชนใหญ่ แต่ถือว่าเพียงพอสำหรับครัวเรือนหนึ่งๆ
สรุปแล้วโครงงานนี้แสดงให้เห็นว่าการสร้างเครื่องผลิตน้ำด้วยกระบวนการกลั่นจากแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นไปได้จริง และสามารถตอบโจทย์ปัญหาการบริโภคน้ำสะอาดในชนบทที่มีอยู่น้อยได้ อุปกรณ์ทุกตัวสามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ข้อจำกัดคือปริมาณการผลิตต่อวันยังไม่มากนัก พลังไฟฟ้าที่ใช้ และต้นทุนอุปกรณ์บางชนิดยังสูง แต่ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มีศักยภาพสูงในการพัฒนาต่อยอดในการใช้งานได้จริงในอนาคต